สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้านะคะ วันนี้พี่แพนก็มาทำหน้าที่เหมือนเดิมก็เป็น แผนกเบิกของนะคะจัดของแผนกซอจ่ายเออใช่ไหมวะ <laughs> โอเคก็นี่แหละก็อยู่ตรงนี้ทุกวันนะคะไม่ทุกวันสิเกือบทุกวันนะคะมาเล่นกับพี่แพนได้หรือ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมานั่งเล่นมาซื้อของช่วยแล้วก็มาอุดหนุนพี่แพนหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่แพนจะพาไปดูว่าตอนนี้ข้างนอกเขาทำอะไรกันปั้นรถคันไหนกันนะคะตามพี่แพนไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เดิมนะคะที่เราถ่ายนะคะ ใครอยากดู ใครที่สงสัยนะคะว่าพี่แพนกับพี่โอมนะคะกลับมาคบกันเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือยังไงรอชมคลิปนี้นะคะประมาณท้ายคลิปนะคะห้ามรีนะทุกคนใครที่ติดตามกันดูจนจบนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันก่อนเขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
หนูหนูหนู
ไหน
ไปหมดแล้วบ่
หนูหรืองู
เฮ้ยดูดูอะไร
หนู หนูหรืองูตลกหนูหรืองู เอาเร็วเลย
อะไรคือหนูหรืองู
เอาหนูปกติเลย
หนูแหละไม่ใช่งูหรอก
ไหนวะหนูเหรอ นี่งู ไปแล้วผมไม่
ไปยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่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 
โอ้ยอย่าว่าเธอโอ้ตกใจผมไม่ได้กลัวหรอกพี่ แกล้งกันแล้ว
เอามีสีสันหน่อย
เออจริงๆมันน่าจะกัดสายไฟเลย
กัดเลยพี่ไม่เหลือ
เออ เอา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 ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หาเลยแม่งเลย
หลอกกันอีก
อันนี้คลิปอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแนะนำให้ดูใหม่ให้ชมใหม่ว่าช่างในร้านแต่ละคนนะคะชื่ออะไรบ้างแต่วันนี้ให้ดูคร่าวๆว้ายว้าย โอ้ยเขาเล่นไปเมื่อกี้นี่ ตกใจจริง
ไปทำไม
เลยเลย
ทางไหนแล้วนี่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 
โอ้ยข้างเดินน่ารัก
ไปไหนแล้ว
ไล่มันออกไปเฉยน่ารักแค่ตีไปฆ่ามัน ยังไง
แก
ที่เราเนี่ยแหละ
ต่อใหม่แล้ว
เฮ้ยคลิปนี้เป็นคลิปแกล้งเด็ก สาวว่าเอ้ยจะเป็นคลิปดำเนินการพูดเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ วันนี้วันนี้มีทำอะไรบ้างที่ร้าน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีประกอบรถคือมีอ่า น็อตเขาที่เป็นสปอนเซอร์เราก็ส่งพวกน็อตพวกอะไรมาให้เรารีวิวเราประกอบรถแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยพี่แกมาซื้อรถ
ซื้อรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่แกมาซื้อรถรุ่นร้อยสิบต้องรอบสองพี่ไอ้ร้อยสิบไออันนี้พี่แกมาหาเป็นอ่าสตาร์ทสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าก็มีแต่ไม่ ไม่อยากได้นะ
เอาไปให้ผู้หญิงกับ
ผู้หญิงครับ
เมื่อเช้าเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
วันนี้วันวันซืนไหม
วันเออครับครับแล้วก็เอากลับมามาซ่อมพังซะแล้ว
วันวันวันซืน
ไม่ใช่โอ้หาว่าอะไร
เอาอ่ะ
โอนโอนรถนะคะ
ไอ
โอนรถโอนรถ
มาโอนแล้วก็มา service นิดหน่อย
อ่า service นิดหน่อย
ช่างก็ไปกันนี้
ที่ร้านเราก็ service ประมาณนี้นะคะทุกคนใครสนใจรถก็มาได้ อ่าดูแลดูแลกัน
แกลองขี่ เรียบร้อย
ร้องกี่ครับ
จนสุดสายตาใช่ไหม
ประกันจนสุดสายตาเดี๋ยวพี่ออกไปนี่ก็หมดประกันแล้ว
แล้วกันจนสุดสายตา
ประกันประกันแค่สุดสายตาเลยนะ
หมดเลยพี่ขี่รถหมดไอ้นี่ก็หมดประกันแล้วพี่
ถ้ามีปัญหาผมจะเอาไปจอดที่นี่แหละ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ ปีปีไอพี่เอาเข้าบ้านมันไหนครับ
วันนี้แล้ววันนี้แล้ว
ครับก่อนเอาเข้าบ้านต้องแบบ มีแบบทำพิธีอะไรเงี้ย
เอาเสร็จแล้วแต่ยังไม่เอาเข้าบ้านเฉย
เสร็จแล้ว เขายังไม่ให้เอาเข้าบ้านเลยผมไม่เข้าใจ
ผมนี่แหละไม่เอาเข้าผมรอเข้าวันนี้
อ๋อยัง
โอนเสร็จไม่เอาเข้า
อ๋อโอนเสร็จค่อยเอาเข้า
เอาแล้วรถเวลาพี่ซื้อรถแต่ละคันต้องโอนเสร็จก่อนก็เข้าบ้าน
ไม่เพราะพี่ซื้อเจ็ดปีอะไรจะโอนเลย
อ๋องั้นก็จะได้เข้าบ้านเจ็ดปีเงี้ย
ผมพูดเล่นเหมือนกันแหละวันนั้นมันวันที่ว่าวันไม่ค่อยดีเขาไม่เอาเขาอีก
อ๋ออ๋อเป็นมีวันดูต้องดูเรื่องดูยามเนาะ อ๋ออ๋ออันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว
แต่วันนี้แหละแล้วโอนเสร็จจะเอาเข้าบ้าน
เอาเข้าบ้านเลย
นี่ก็เป็นทีมช่าง
เอาไว้เลย
service ของเรา
ว่าช่างจริงครับช่าง
อันนี้ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
เอาถ้าถ้าถามมันพูดเอาถ้าถามมันพูดเอาไง
เอ็งเอ็งชื่ออะไร
ผมไม่ได้พูดอยู่
ชื่อมิกชื่อมิก
เอาลองถามมันพูดดู คนนึงไง
อ่ะอะไรคนนั้นชื่ออะไร
สองสอง
บอกสองสอง
เครียดนะตอบแบบน่าเครียดเลย
เบา
ตอบมันยังไม่ได้นอนอ่ะ นะ
น่าเกลียดไม่สมเอางูมาใส่กูเลย
โอ้
ไม่ได้เครียด
ย ตอนนั้นแหละค่ะทุกคนก็จะมีทีมช่าง service มีอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีอันนี้นี่
ไปแล้ว อ๋อ
ใครอ่ะ เขาคือ
ซี โอ ซี อี โอ
ซี อี โอ คนใหม่ของอ่าร้านสายชิวนะคะ
ซี โอร้าน คนใหม่อะไรอยู่มาตั้งยี่สิบปีแล้ว
ก็คนใหม่ให้เป็นคนใหม่ไปเลยไงตอนแรกเป็นคู่กันตอนนี้ให้เป็นคนใหม่ไปเลยเป็นของปอไปเลย
แฟนก็จะต้องนั่งเฝ้าของให้ผมห้ามหาย ต้องจดไว้ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องแอดมินปอ
ใช่ กวาดบ้านผมว่าเลยผมเลยนะ
ก็โอเคอันนี้ก็คือเป็นแบบมอบร้านให้แอดมินปอดูแลไปเลย
ผู้จัดการไงซี อี โอไงเป็น
อ่าผู้จัดการซี อี โอ ไปเลยไม่ใช่ผู้จัดการด้วย ซี อี โอ เลย
ซี อี โอ เลย
อ่าเพราะว่าแอดมินปอช่วยมาหลายอย่างนะคะทุกคนก็เลย เออ ยังไงก็ไม่ค่อยได้ออกมาหรือว่าบางทีมาดูก็เลยอ่ะตัดสินใจเป็นลูกน้องแอดมินปอไปเลย
ผม นี่เงินเดือนเงินเดือนนี่พี่โอไม่ต้องเบิกผมพี่ก็ต้องเบิกผมทุกอย่างในร้านคือทุกคนต้องเบิกผม
อืม อ่าแต่ไม่ได้เงินเดือน
ใช่ แต่ไม่ได้เงินเดือนผมไม่ได้เงินเดือนเพื่ออะไรก็ไม่รู้
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ถือบัญชีพี่โอมเฉยคือ
เออ
มีหน้าที่จ่ายเงินแต่ไม่ได้เงินเดือน
เออ
โคตรชิล
อ่า
ของแท้พี่
ก็สำหรับทุกคนค่ะไอ้ปอก็จะอยู่กับพี่แพนมาตลอดนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเออ
ตั้งแต่รถคว่ำ
อ่าโอ้อันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเอาแค่เรื่องที่ที่เขาถามมาก็พอ
ชนเสาไฟ เขินเขิน
ก็สำหรับคนที่ถามนะคะว่าแบบ กลับมาคืนดีกับพี่โอมยัง
ยัง
ยัง
ใช่เพื่อนกันอันนี้เป็นเพื่อนกัน
อ่าเป็นเพื่อนกันนะคะทุกคนก็คือเขาเรียกอะไรวะทำเพื่อลูก
ใช่
อ่าคือคือมันเห็นมันเห็นลูกแล้วมันรู้สึกแบบไม่ดีเราก็เลยแบบว่า
อยู่เพื่อเลี้ยงลูก
เออจับมือคุยกันว่า เรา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 ทำยังไงดี
ปีนี้ผมพาพี่โอไปหาคนใหม่ได้ดิไปหาแฟนใหม่ดิ
ไม่ได้
โอ้โหอุตส่าห์จะพาแบบโอ้ยถ้าพี่พูดอย่างนี้ผมพาหาเลยดิเลาะเลยผมพาพี่อมเลาะเลย
ก็ก็จับมือกันว่าเราจะทำเพื่อลูกให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะแบบว่าบางทีบางทีเนาะเหมือนคล้ายๆว่า อยู่ด้วยกันยังดีกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนพาร์ทก็จะแบบว่ารู้สึกขาดแค่คือแค่นี้คือเขาโตแล้วเขาจะรู้แล้วเขาจะรู้หมดเลยแหละ
ใช่
ว่าเราพูดอะไรเราทำอะไร อะไรเงี้ยเราก็พยายามเอาใจใส่เขามากขึ้น แล้วก็เลยกลับมาคุยกันอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่ถึงกับอยู่ด้วยกันก็ไปไปมาๆอ่าเอางี้ดีกว่า แล้วก็พี่แพนก็มาทำงานทุกวันนะคะ ก็เจอกันทุกวัน
ด้วยกันได้ปกติไม่มีอะไร
อ่า อยู่ด้วยกันได้ปกติ อ่า เป็นเพื่อนกันแต่อนาคต
กินเหล้าเมาร้อนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม กินเหล้าจุกตากันได้เหมือนเดิม
โอ้
แต่อนาคตจะเป็นยังไงก็คอยติดตามอ่า
เป็นเรื่องของอนาคต
เป็นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
อ่า
คอยติดตามสำหรับน้องๆที่อยากรู้
ผมจะพาพี่โอมไปแต่งเมียใหม่
ไล่ออกจากซี อี โอ จะบอก
โอ้โหเอาอะไรกันออกเยอะเลยเอา
ใครที่เข้ามาซื้อของอุดมาอยากมาอุดหนุนพี่แพนอะทักมาได้เลยนะคะ จะตั้งใจตอบเดี๋ยวนี้ก็คือกลับมาทำงานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แจกต้องแจกของก่อนแรกๆเขาเรียกการตลาดเราต้องแจกก่อน
เดี๋ยว ฝากติดตาม TikTok ไว้ด้วย ส่วนมากจะไปไลฟ์สดที่ TikTok นะคะเดี๋ยว
ใช่แล้วซุ่มแจกของ
แจกของขายของอะไรใครอยากอุดหนุนก็มีมีมาก รอดูว่าพี่แพนจะขายอะไรนะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ตอนกลางวันก็จะประมาณนี้ ตอนเย็นก็อีกประมาณนึงก็จะไปไลฟ์สด
พี่จะขายแล้วสบู่พี่ยังเน่าเลยเดี๋ยว
ไม่อันเดี๋ยวโอ๊ย เอาอีกแล้วขายกันอีกแล้ว
โอ้ สบู่สั่งมาก็ไม่ขายสบู่อย่างดีของ
เอาพูดเรื่องพูดเรื่องดีๆของพี่สิ
ก็ของดีๆสั่งมาอย่างดีอะผมต้องเอานั่งแค่ไม่ยอมขาย
เอาเอาเอาดีๆเอาเอาพูดเรื่องดีๆของพี่หน่อยสักหน่อยมีไหมสักเรื่อง
แจก เอาดีๆ เรื่องดีๆของพี่ มันจะมีอยู่นี้ ให้ผมพูดมันจะมีอยู่นี่เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็กูไม่อยากถ่ายต่อเลยว่ะ
เอาเดี๋ยวคัดก่อนเดี๋ยวผมไปนึกก่อนแป๊บหนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมก่อน
ไม่ นึกนี่แหละเอามาต้องมี เอามันต้องมีวะ
ให้แลคตาซอยผมกินเนาะ
เอาเลย เหมือนที่โยพูดเลยวะ แกบอกว่ามันไม่มีอะไรมันคิดแต่แรกก็สวยไอ้บอยอะ
เออ
แกว่า
พี่พี่
เอ้ยมาแล้ว
ไอ้ลูกพี่เดี๋ยว
พี่
มาแล้วมา
ผมไป
พี่เดี๋ยวแก
ผมไปเบิกสี
เดี๋ยวแป๊บนึงแกให้ผมนึกเรื่องดีๆที่แกเอาให้ผม
มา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 บอกเขาหน่อย
เดี๋ยวเบิกสีก่อนลูกพี่นี่ให้ลูกพี่เขา
อ๋อ
อ๋อก็ลูกพี่ลูกพี่ให้เบิกสิมามาคุยก่อนก็ได้นะลูกพี่นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะนั่งนั่ง
ลูกค้ามา ลูกพี่ อะ
นั่งพี่
ลูกพี่เอาเลย
อ่า
เดี๋ยวเบิร์ที่สีแป๊บนึงแกว่าให้ผมนึกเรื่องดีๆของแกผม
อ่านึกเรื่องดีๆสักเรื่องสิ
นั่งนึกตั้งนานแล้วผมนึกได้แค่เอาแลคตาซอยกับนมเปรี้ยวให้ผมกินแค่นั้นแหละ
มีอะไร มีไหมมีไหม
ผมยังนึกไม่ออกเลย
เรื่องดีๆของไอ้ลูกพี่อะ
ใช่นี่เรื่องนี้เรื่องนี้
ใช่ของของของคนนี้
ของคนนี้มีไหม เรื่องนึงเอาเรื่องนึงพอถ้ามันยากขนาดนั้น
เอาสักเรื่อง ทำไมมันนึกนานแท้นึกเหมือนผมเลย
เดี๋ยวไปเบิกสีน่าจะคิดออกแล้วนะมา
อ๋อเออ
สีเลยลูกพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮงเซ็งอะไรตรงนี้
อ๋อ
เออไม่มีใครโอนตังได้ลูกพี่
ซื้อเฮงเซง
โอ้ตู้เฮง
ซื้อ อะไร
สู้
เสง
ซื้อเฮงเซงเออ
เฮงเซ็งเออ ลูกพี่จมูกเป็นเลยน้ำน้ำอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ไม่มีนะ เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยว
เอาตกลงไม่มีใคร
ไปเบิกสีก่อน ไปเบิกสีก่อน
อ่ะ
ไปเบิกชุดเดียว
ซี โอ อ่าจับกล้องถ่ายคนนี้ซิให้มันนึกว่ามีอะไรข้อดีมันต้องตอบได้แน่นอน
โอ้ นึกนานกว่าผมอีกนะ
มีไหม
น่าจะครึ่งวันอ่ะพี่ค่อยนึกออก
โอ้
โอ้โห
แล้วพี่ไม่มีอะไรดี
จบแล้ว
โอ้จบแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
โอ้ ล้อเล่นล้อเล่นเป็นคนดีโอ้ก็งั้นดีหลายเรื่องพี่มันหลายเรื่องมากจริงๆจนแบบเราพูดไม่ได้
อ่าแต่ละคนแต่ละคนก็ดีไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็
ใช่ใช่
กลับมารับข้อเสียกันให้ได้
ใช่
อ่าถ้าไม่ได้ก็
ก็ตีไปถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ได้ก็เลิกกันไป
ใช่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พี่แพนก็จะดีอยู่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่า
พี่โอมเหรอ
พี่โอมนี่ผมให้เต็มร้อยเลยนะเก้าสิบเก้าจุดห้าเอาแต่กับพี่นี่เอาไปแค่สักเปอร์เซ็นต์เดียวพอแล้ว
ปา โอ้
รักกันแค่นั้นก็พอแล้วอย่ารักกันเยอะเลย
เออ
รักกันเยอะไม่ดี
ตามนั้นเลยค่ะทุกคนก็มีความจริงอยู่กับร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
โอ้โห ไปดีกว่าผมเบิกชุดนี้ก่อน
โอเคค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะติดตามพี่แพนคลิปหน้าด้วยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูแต่คลิปแรกแล้วหายไปเลยอ่าโอเคฝากติดตามด้วยช่องแล้วแต่ด้าแล้วก็โอมสายชิวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ครับ